ทำอะไรกันครับผม อยู่ดีๆ ทางตรงๆ ก็มาตั้งด่านหากินกันแล้วครับผม อีก 30 โลจะเข้าชุมพรนะครับ 30 โลจะเข้าชุมพรนี่ เห็นไหมครับ เปิดไฟแวบๆ รอแล้ว เปิดไฟแวบๆ รอแล้ว เห็นไหมครับ
ไป ไป ไป
เปิดไฟแวบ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 รอแล้ว รอแล้ว ทางหลวง 2414 นะครับ โบกมือวับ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 มาแล้ว ไป ไป โบกมือวับวับวับ ไป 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 โบกมือวับวับวับ ไป ไป จ่ายตังค์แล้วก็ไป ไป ไป จ่ายตังค์แล้วก็ไป ไป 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 จ่ายตังค์กันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไป ไป